โรงเรียนบ้านเขื่องคำ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน อายุระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ปี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัญหาด้านสุขภาพของนักเรียนคือ การทำกิจกรรมที่กระฉับกระเฉง ผลการสำรวจประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียน มีพฤติกรรมเนือยนิ่ง ติดจอโทรศัพท์ นอนดึกทุกวัน ขาดการออกกำลังกาย ร่างกายขาดการขยับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทำให้นักเรียนมีภาวะอ้วนมากขึ้น บางรายมีร่างกายผ่ายผอม น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ บางรายมีภาวะเตี้ย ส่วนสูงไม่พัฒนาตามเกณฑ์อายุ ก่อนเริ่มโครงการได้มีการนำปัญหาไปเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครูผู้ปกครอง เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและวางแผนการแก้ไขปัญหา จึงได้เกิดโครงการกายขยับเพิ่มความกระฉับกระเฉงขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรง